รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมปันฝัน รอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักที่มีความหมาย อยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกล ไม่นานในสักวัน
ร่วมปันฝันโดย เงินฝาก Youth Savings จากธนาคารออมสิน โทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า บริษัทโอสถสภาจำกัด เพื่อชีวิตที่ดียิ่งกว่า บริษัทบ้านปูจำกัดมหาชน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการปันฝันปันยิ้มกับดิฉันซีฉัตรปวีตรีชัชวาลวงศ์ค่ะ เป็นประจำนะคะที่รายการเราเป็นส่วนหนึ่งที่พยายามที่จะทำให้สังคมนั้นดีขึ้น แต่สังคมจะดีขึ้นได้ต้องได้รับน้ำใจจากคนในสังคมค่ะ ในตอนนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่อง หลายคนอาจจะคุ้นเคยเรื่องของบ้านพักฉุกเฉิน วันนี้ซีจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องของสมาคมส่งเสริมสถานภาพสตรี ในพระอุปถัมภ์ของพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศค่ะ ซึ่งในครั้งนี้ถือได้ว่าเป็นสถานที่ที่ช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นผู้อ่อนแออย่างเด็ก เยาวชน แล้วก็สตรีที่ประสบปัญหา และเธอไม่สามารถดูแลตัวเองได้ ที่แห่งนี้คือที่พักพิงของพวกเขาค่ะ และเป็นประจำทุกตอนค่ะที่เราจะไปพร้อมกับดาราจิตอาสาหนึ่งท่าน วันนี้ไปดูกันค่ะว่าดาราจิตอาสาของเรานั้นคือใคร ส่วนคุณอยากร่วมแสดงความคิดเห็นหรือร่วมให้กำลังใจกับทางรายการ ส่ง เอส เอ็ม เอส มาได้ที่ สี่ หนึ่ง ห้า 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 หก แปด ค่ะ
ช่วงร้อยดวงใจร้อยการให้ สนับสนุนโดยบริษัทบ้านปูจำกัดมหาชน
มูลนิธิปวีณา หงสกุลเพื่อเด็กและสตรีนะคะก็ก่อตั้งมาเป็นเวลานับถึงวันนี้เนี่ยสิบหกปีได้แล้วเราทำงานร่วมกันบูรณาการร่วมกันกับรัฐบาลด้วยแล้วก็ภาคเอกชนและประชาชนที่ประชาชนเนี่ยจะ แจ้งเบาะแสมาที่มูลนิธิปวีณานะคะมากมายนั่นก็คือเป็นแรงบันดาลใจสิ่งหนึ่งที่เมื่อเราทำแล้วเราสามารถจะทำให้สำเร็จและประสบความสำเร็จได้แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะก็คือเราช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ได้นะคะช่วยเหลือผู้ที่ประสบปัญหาค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการถูกข่มขืนนะคะการถูกทารุณกรรมการถูกบังคับค้าประเวณีหรือปัญหาอื่นๆมากมายเหลือเกินนะคะทุกวันนี้นะคะปัญหาสังคมมีมากเหลือเกินเพราะฉะนั้นนั้นก็อยากที่จะเป็นกำลังใจให้กำลังใจซึ่งกันและกันแล้วก็มีการเอื้ออาทรเอื้ออารีต่อกันค่ะโครงการปันฝันปันยิ้ม นะคะของกระทรวงกลาโหมนี่เป็นโครงการที่ดิฉันชื่นใจแล้วก็ขอชื่นชมด้วยนะคะว่ารอยยิ้มเนี่ยเป็นเรื่องที่ เรารู้สึก ชื่นใจเมื่อเราเห็นรอยยิ้มใครก็ได้นะคะที่ยิ้มให้ซึ่งกันและกันและปันฝันปันยิ้มเนี่ยเป็นรายการที่ช่วยเหลือสังคมจริงๆนั่นนะคะก็คือความสุขของเราที่เราจะปันฝันและปันยิ้มให้ซึ่งกันและกันค่ะ
สวัสดีค่ะพลาเทเลอร์นะคะ วันนี้นะคะพลามาเป็นดาราจิตอาสา วันนี้ก็จะพาคุณผู้ชมนะคะ มาได้ทำความรู้จักกับบ้านพักฉุกเฉินค่ะ ตามพลามาเลยค่ะ <laughs> ตอนนี้นะคะพลาก็กำลังจะพาไปพบกับพี่ที่รู้ข้อมูลเกี่ยวกับที่นี่ค่ะ เดี๋ยวไปคุยกันดีกว่าว่าพี่เขาจะเล่าอะไรให้ฟังบ้าง ตอนนี้นะคะพลาก็อยู่กับคุณแคท คุณแคทสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณแคทนะคะก็จะเป็นผู้ที่จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับที่นี่ คุณแคทคะพลาอยากทราบว่าบ้านพักฉุกเฉินนี้มีความเป็นมายังไงคะ
ก็เริ่มจากแม่ชีคุณหญิงกนิษฐาวิเชียรเจริญนะคะ ท่านเป็นนักกฎหมาย ตอนนั้นท่านทำงานเกี่ยวกับทางด้านกฎหมายอยู่นะคะ ร่วมกับสมาคมสตรีทางกฎหมาย นะคะ แล้วก็ท่านมองเห็นว่า เอ่อ เมื่อผู้หญิงมีปัญหาเข้ามาในกระบวนการ เอ่อ ทางด้านยุติธรรมนะคะผู้หญิงค่อนข้างเสียเปรียบ
อือฮึ
ท่านก็เลยคิดที่จะช่วยเหลือผู้หญิงโดยใช้บ้านพักของตัวเองที่สามเสนนะคะ
อือฮึ
เอ่อ ช่วยเหลือผู้หญิงที่เดือดร้อนมาในเรื่องด้านที่พัก เอ่อ แล้วก็ในเรื่องของการดำเนินคดี หลังจากนั้น เอ่อ ปี สองห้าสองสาม นะคะ ท่านได้เปิดบ้านพักฉุกเฉินหลังที่หนึ่งที่ถนนสุโขทัย
อือฮึ
พอช่วงปี สามสิบ นะคะ ท่านได้รับบริจาคที่ดินที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะยี่สิบเอ็ด
อือฮึ
ไร่จากคุณหญิงรวิวรรณบำรุงรักษ์เพื่อสร้างเป็นที่พักช่วยเหลือผู้หญิงที่ประสบปัญหา เอ่อ ต่างๆนะคะ เอ่อ ใช้ชื่อว่าสมาคมส่งเสริมสถานภาพสตรี ซึ่งเป็นองค์กรสาธารณประโยชน์นะคะ ช่วยเหลือผู้หญิงและเด็กที่ประสบปัญหาทางสังคม ด้วยปัญหาหลักๆ ก็จะมีปัญหาในเรื่องของความรุนแรงในครอบครัวท้องไม่พร้อม
อือฮึ
ผู้หญิงที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี แล้วก็ผู้หญิงและเด็กที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศ รวมถึงปัญหาทางสังคมอื่นๆนะคะ ที่แฝงเข้ามาอย่างเช่นปัญหาเศรษฐกิจ พอช่วงปี สามหนึ่ง นะคะเราได้รับพระกรุณาธิคุณจาก
ค่ะ
เอ่อ พระองค์โสมนะคะ เข้ามาเป็นองค์อุปถัมภ์ให้จนถึงปัจจุบันค่ะ
แล้วก็การที่ใครจะเข้ามาเนี้ยคือมีต้องโทรมานัดหรือว่าเขาเขาจะเดินเข้ามาเลยคะหรือยังไง
ได้ ได้ทุกส่วนกับของเรา เอ่อ ทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เราทำงาน เอ่อ ให้คำปรึกษาทางโทรศัพท์ด้วย ถ้าเขาเอ่อเดือดร้อนอาจจะโทรศัพท์มาพูดคุยกับเราก่อน นัดแนะก่อนที่จะเข้ามาก็ได้ หรือบางคนรู้จักเราทางสื่อหรือทางไหนก็ตามนะคะ สามารถที่จะเดินเข้ามาขอความช่วยเหลือด้วยตนเองก็ได้ค่ะ หรือไม่ก็หนทางที่จะเข้ามาอาจจะผ่านองค์กรต่างๆนะคะ ตามโรงพยาบาล ตามสถานีตำรวจ
มีคนแนะมาอีกที refer มาอีกทีอะค่ะ
ค่ะองค์กรเอกชนที่จะ refer มาค่ะ
สมมติว่าเข้ามาที่นี่แล้ว ที่นี่จะช่วยคนได้ยังไงบ้างคะ
การช่วยเหลือที่นี่ก็ช่วยเหลือในด้านที่พักนะคะ แล้วก็ช่วยเหลือตามกระบวนการสังคมสงเคราะห์ แล้วก็รวมถึงกระบวนการทางด้านกฎหมาย การบริการของสมาคมนะคะ ค่อนข้างครบวงจร เรามีทั้งในเรื่องของการฝึกอาชีพ
อือฮึ
นะคะ แล้วก็การศึกษาสายสามัญ ส่วนหารายได้เราก็จะมี วีเทรน นะคะ ในเรื่องฝึกอบรม ในเรื่องของสโมสร เราจะเห็นว่าจะมีสระว่ายน้ำในส่วนหารายได้ตรงนี้สามารถที่จะมาใช้บริการตรงนี้ได้ค่ะ ส่วนในเชิงรุกนะคะ เราจะมีศูนย์เยาวชนที่คอยช่วยเหลือเยาวชนที่ ในเรื่องท้องไม่พร้อมส่วนใหญ่เราเราทำในเรื่องท้องท้องไม่พร้อมนะคะ
อือฮึ ค่ะ
ในเชิงรุกตรงนั้น แล้วก็เราจะมีสถาบันวิจัยบทบาท หญิงชายด้วยค่ะ
คุณแคทคะอยากให้บอกทางผู้ชมทางบ้านนะคะได้ไหมคะว่าที่นี่ต้องการอะไรบ้างขอเลยค่ะ
<laughs> นอกเหนือจากสิ่งของแล้วนะคะ สิ่งจำเป็นที่สุดก็เงินบริจาคค่ะ จากผู้ใจบุญทั้งหลายเนี่ยค่ะ
อือฮึ
หรือไม่ก็ในเรื่องของการเลี้ยงอาหารนะคะสมาชิกของเราลูกๆของเราของบ้านพักเนี่ยนะคะ เรามีอยู่แต่ละวันเนี่ยร้อยชีวิตหรือว่าร้อยกว่าชีวิตเนี่ยนะคะ อาจจะมาเลี้ยงวันเกิดหรือว่าวันสำคัญต่างๆค่ะ ขอเชิญท่านใจบุญทั้งหลายนะคะ บริจาคได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้นะคะ
คุณแคทคะวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะคะที่ให้ข้อมูลวันนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ
ของหนูก็เกิดเอ่อเรื่องข่มขืนค่ะ การที่เราเชื่อใจทั้งๆที่เป็นคนที่เคยเห็นหน้ากันแล้ว บางทีมันก็อาจจะทำร้ายเราได้ค่ะ